สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พาเข้าวัดทำบุญนะคะทำบุญในวัน songkran วันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2567 นะคะ ทำบุญวัน songkran ปีใหม่เมืองเจ้า ที่วัดหนองบวกส้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าแวะมาร่วมทำบุญสักการะบูชา ร่วมทำบุญสักการะบูชาพระเจ้าตันใจนะเจ้า พระเจ้าสมคิดนะเจ้า มาขอพรกันได้นะเจ้า เฮงๆปังๆกันนะเจ้า
นิอัตตานังปาริหารันตุ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุเจ้า
พี่เจ มาช่วยประพรให้หน่อยลูก อายุวันโนสุขังพะลัง เอาเลิกเอาบอล เจ้าส่งถึงนี้เลิก ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปะอิตังตุหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโส ยะถามะนีโชติระโสยะถาธัมมังพันธานานาของนางสาวจันจิราอาพันธ์วันออกหอกเหนือโหดใต้ติดใดติดหนึ่งก็ดี กตัญญูกตเวทิตะของลูกของหลาน เขาบ่ได้ละเขาบ่ได้ลืมเขาสละแล้วในโภชนะอาหารสละเป็นตามในวันนี้
มาได้เอาใหม่เอาอันใหม่
ผู้ข้าก็ขออาราธนาจิตดวงนั้น
เลขอันใหม่
วิญญาณดวงนี้ที่ข้าเจ้าได้เอ่ยนามมาก็ดี
สาธุเนี่ย
ที่พี่เจ้าส่งจิตไปเถิงได้ทอดใจไปเติงขออาราธนาท่านเจ้าทั้งหลาย โตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุหังคิปาเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัมปาจันโทปานาราโส ยะถามะนีโชติระโสยะถากัมมะกัมปาถนากัมมุ่งมาปรารถนาของนางสาวกศิรามูลรัตน์พร้อมด้วยนางแสงนวลมูลรัตน์พร้อมด้วยนายทองสุขสุขสวัสดิ์ต้านเจ้าได้สละแล้วในโภชนะอาหารอันเป็นของกินมาเอาพระปนาถวายเพื่อเป็นของทานสมตานที่ได้สละขอเพื่อเป็นพระละวะกุศล ขอให้ไปเป็นผลบังเกิดกับพ่อแก้วมูลรัตน์ตลาดตาเท้า ญาติโกโหติกาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณที่ได้เคยล่วงล้ำคำเหลือในอดีต ปัจจุบันในวันนี้ ลางเตี้ยเขาละจากโลกนี้ลางเตี้ยเขายังอยู่ในโลกนี้เขาอยู่ในที่สุขหรือว่าเขาอยู่ในที่ทุกข์จะเนื่องจากใดก็ดีฐานะบารมีที่ได้สละ ผู้ข้าก็ขออาราธนา จิตดวงนั้น วิญญาณดวงนี้ได้เดินเตียวย่างก้าวมาตามกระแสจิต ล่องลอยมาตามกระแสใจ มาแบกมาหา มาห่อมาหิ้วมาเอาของบุญมาเอาของกุศลที่ลูกหลานเรียนโหลนอันหมายมีพ่อแก้วมูลรัตน์ มาเอาไปเพิ่มมาเอาไปเติมมาเอาไปเสริมมาเอาไปแต่งเพื่อเป็นสมภารกับจิตวิญญาณของพ่อเจ้าตลาดตาเท้าเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณนั้นจึงจะมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโก ภาวะอภิวาทานาสิริสมิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุสาธุเจ้า
สัมมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโส ยะถามะนีโชติระโสยะถากัมปะตังปาถนาของนายสมเด็จนางมณีวันพร้อมด้วยนางสาววันวิสาตลาดตาเท้าในวัน อย่าง ว่าจะสาวสุวิลา
มาล่มก่อน มันต้องผูกก่อนมันยังไม่ได้ผูก
ต้านเจ้าได้พากั สังฆะแล้ว
เออแม่บอกว่ายังไม่ได้ผูก
ได้ขออาราธนา
ตักสูงๆป๋า มันจะมีตั้งหลังๆที่สูงๆ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะ เอวะเมวะ ได้น้อมนำนำความปรารถนา ปันนาคาเมตา สมบัติที่ได้สร้างมาในวันนี้ ผู้ข้าก็ขออาราธนา จิตดวงนั้น วิญญาณดวงนี้ อันมีชื่อว่ามหาปัญญาดวงเก่า ว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณตลอดกาลเขาเต็มบุญเทวดา มีเทวาเทวดาที่คอยรักษา สังขารวิญญาณของสูเจ้าก็ดี บัดนี้เขาเจ้าเข้านาคทั้งหลาย เขาได้ปากันกำลังกายเมตา ส่ง ภาพวิญญาณ สู่โลก บัดนี้ ข้าเจ้าทั้งหลาย เข้าไปอยู่ที่ไหน ปริปาทนั้นมัน
ไปที่รถเลย
ไปที่เรื่อง นักตังโมตันตาเวทิตาลูกหลาน หลน เขาบ่ได้ บ่ได้หลง
ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆ ปังๆ ทุกคนค่ะ พบคลิปพรีเมียร์ทุกวันเวลา 15 นาฬิกานะคะ บ๊ายบาย